พะเยาเขต2ไม่เป็นรองใคร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวรา เดนงยิ่งค่ะ นักเรียนจากโรงเรียนบ้านปางมดแดงค่ะ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา หนูขอขอบคุณมูลนิธิกสิกรไทยค่ะ ที่มามอบกล่องยังชีพให้ นักเรียนโรงเรียนบ้านปางมดแดงค่ะ หนู นาหนูน้ำท่วมหมดเลยไม่มีข้าวให้สักต้นเลยค่ะ หนูขอขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต2นะครับก็ได้ มาเยี่ยมบ้านผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็ได้นำกล่องยังชีพมามอบให้กับผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านปางมะแดงอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิกสิกรไทยนะครับ ได้บริจาคกล่องยังชีพมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในปี 2567 นี้ครับ ในโอกาสนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทางมูลนิธิกสิกรไทยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ มีความเมตตาดูแลช่วยเหลือชาวบ้านผู้ปกครองและนักเรียนครับผม
พะเยาเขต2ไม่เป็นรองใครมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาด้านการศึกษา ส่งเสริมผู้เรียนได้รับการพัฒนา ติดตามลูกหลานกลับมาร่ำเรียนศึกษาอนาคตไกล บุคลากรเป็นทีมที่แข็งแกร่งยิ่งใหญ่ ให้ความรู้ก้าวหน้าทั่ว
คือตอนน้ำท่วมนะครับ เสื้อผ้า และก็ของใช้มันก็ไหลไปกับน้ำแล้วเราก็ต้องเก็บมาซักเพราะว่ามันเปื้อนโคลนครับ ข้าวก็ตายตายหมดเลยครับ แล้วก็มีสัตว์มีพิษเข้าบ้านอีกนะครับ ผมก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูทุกท่านนะครับ ที่มาลุยน้ำลุยโคลนมาช่วยนักเรียนที่ ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ และก็ขอกราบขอบคุณ ผู้อำนวยการเขตด้วยนะครับ ที่เมตตามอบกล่องยังชีพให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านพงพยอม แล้วก็มูลนิธิกสิกรไทยให้ไทยด้วยใจนะครับ ขอบคุณครับ
พวกเราคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา พะเยาเขต2จะมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อลูกหลานชาวพะเยาตลอดไป คณะครูที่มีการพัฒนา ทางเขตนั้นน่าก็สุจริตไม่คิดลงใด พวกเราคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา พะเยาเขต2จะมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อลูกหลานชาวพะเยาตลอดไป จะมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อลูกหลานชาวพะเยาตลอดไป ขอบคุณมูลนิธิกสิกรไทย ให้ไทยด้วยใจค่ะ